สวัสดีจ้า วันนี้นะคะก็จะพามาชมบรรยากาศโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรีจ้า วันนี้ก็เป็นวันมอบตัวของน้องนะคะ น้องลูกพีชตอนนี้ก็เป็นพี่มสองแล้วนะจ้า วันนี้จะพามามอบตัวที่โรงเรียนนะคะ
อ๋อแสดงว่า
ตอนนี้นะคะก็คือที่โรงเรียนเขาเอ่อมีการทำห้องอาหารเป็นโรงอาหารติดแอร์ด้วยนะจ๊ะเพิ่งจะมีปีที่แล้วเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวเรามานั่งกินข้าวโรงอาหาร
ตรงนี้เราก็จะเข้าไปลงทะเบียนก่อนนะจ๊ะว่าอ่าเรามาถึงแล้วเนาะ ก็จะเตรียมตัวเพื่อที่จะเข้าห้องประชุมนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าห้องประชุมนะคะ จะพาไปดูบรรยากาศในโรงอาหารของโรงเรียนก่อนนะคะ ไปดูบรรยากาศกันเนาะว่าจะเป็นยังไง ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้าขายน้ำขายขนมนะคะ ในส่วนตัวคุณแม่คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ที่ผอ.ท่านเล็งเห็นความสำคัญของเด็กๆนะคะ ก็คือเวลาเด็กๆมาทานอาหารกลางวันเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะร้อนเนาะ พอทำเป็นอ่าโรงอาหารติดแอร์แล้วเนี่ย บางครั้งเด็กก็เอ่อมานั่งทำกิจกรรมร่วมกันในช่วงพักเที่ยงนะคะ เด็กๆบางคนนะคะ ก็มานั่งทำการบ้านอ่านหนังสือที่โรงอาหารกันนะคะ
อันนี้เป็นอะไรเป็นประชุมผู้ปกครอง
ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีเลยจ้า
เป็นพี่มสองแล้วนะจ๊ะ
คุณแม่สนับสนุนนะจ๊ะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะไปที่ห้องประชุมกันแล้ว ก็ตอนนี้ก็ให้น้องดื่มน้ำแล้วก็ทานอาหารไปก่อนนะคะ
เป็นพี่มสองมาประชุมผู้ปกครอง
เข้าไปในห้องประชุมเนี่ย คือคุณแม่จะเข้าไปคนเดียวนะคะเดี๋ยวน้องจะเข้าไปรอที่ห้องเรียนของน้องนะคะตอนนี้คุณแม่ก็แยกย้ายกับน้องแล้วนะคะ
ตอนนี้โรงอาหารใหม่
ตอนนี้น้องไปรออยู่ที่ห้องเรียนของน้องแล้วนะคะ ก็คือมสองทับหกนั่นเองค่ะ ส่วนคุณแม่ก็จะไปอ่าตรงนี้นะคะ ตรงที่อ่าเขาเรียกว่าหอประชุมเนาะ จะเข้าไปฟังอ่าผู้อำนวยการพูดคุยกับอ่าผู้ปกครองนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็ใช้เวลาไม่นานมากนะคะ ก็แยกย้ายกันเข้าไปพบครูประจำชั้นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่าห้องน้องอยู่ตรงไหน ตามไปเลยจ้า เราจะไปไหนกัน จะไปซื้ออะไรกัน
ซื้ออุปกรณ์การเรียน
อ่าไหนได้เท่าไหร่ เท่าไหร่จ๊ะ
ร้อย
โอเค ไป ไหนใบเกรดด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใบเกรดนะมีอะไรบ้างเนี่ย
พบครูประจำชั้นอ่าเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เราก็ได้ใบเกรดอ่าใบเสร็จ
นี่สนามกีฬาใช่ไหม เป็น ฮะ
ในการจ่ายค่าเทอมแล้วก็
สนามโกล
อ่าเงินเรียนฟรีนะคะ เจ็ดร้อยหกสิบ บาทนะคะ เราจะไปซื้ออุปกรณ์กันที่อ่าโดมเมื่อกี้นะคะ
ไว้ทำอะไร ฟุตซอลใช่ไหม
ไปกันเลยจ้า
แล้วห้องนั้นเป็นเรียนพิเศษปะ ใช่ เดี๋ยวเราจะไปซื้ออุปกรณ์นะคะ นี่ได้มาแล้วเจ็ดร้อยกว่าบาท ไงคะพี่มสอง
วิ่งหนีนะคะ ขออนุญาตนะคะ มีท่านผู้ปกครองหรือคุณครูท่านใดลืมกุญแจรถนะคะ มารับคืนได้ที่คุณครูนะคะ กุญแจรถ เอ็ม จี ค่ะ เป็นสีแดงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวคุณครูขับกลับบ้านเลยนะคะ ใช่ค่ะ
ช่วงนี้เรากำลังชาร์จแบตนะครับ
ถูกต้องค่ะ
รถของท่านจะเป็น
ความยินความอะไรต่างๆในโรงอาหารนะคะดังนั้นนะคะ
อ๋อ เอาสีไหนเอาสีนี้ใช่ไหม สีดำ
ต้องขอเชิญชวนผู้ปกครองทุกท่านนะคะที่มีจิตศรัทธานะคะ ได้ร่วมกันบริจาคให้กับโรงเรียนของเรานะคะ
มีละ
เพื่อพัฒนา
ค่ะสวยค่ะ
โรงเรียนของเรานะคะ ให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
น้องว่าเอาไว้หิ้ว
จะห้า บาทสิบ
ค่
กระเป๋า
บาท
ะ
ตัวหนึ่ง
ยี่สิบบาท
ค่ะ
หนึ่งร้อย
ค่ะ
บาทนะคะ ก็สามารถบริจาคได้ผ่าน
ทำที่จีน
ค่ะ
การสแกน คิว อาร์ Code หรือจะเป็น
อันนี้เป็นฝีมือของ
ค่
เงินสด
เด็กเขาดีไซน์
ะ
นะคะ
ต่อไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะครับสองเท่าเนาะ
คุณแม่เห็น สมุดไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะถ้าท่าน
สมุดน่ะเด็กก็ดีไซน์
ค่ะ
บริจาคนะคะตั้งแต่ห้าร้อยบาทขึ้นไป
เห็นช่วงรุ่นพี่เขาแบบมีแต่น่ารักน่ารักเนาะ
เอออันนี้รุ่นพี่เป็นคน
นะคะท่านก็จะได้
อ่
ทำตอนเนี้ย
รับ
า
พี่อยู่มห้าหรือมหกแล้วเนี่ย
นะคะสามารถลดหย่อนภาษีได้ทั้งหมดสองเท่าด้วยกัน
อันนี้พี่เขาก็เพิ่งจบไปได้สองปีเออค่ะเนี่ยค่ะ
นะคะตอนแรกค่ะโรงอาหารของเรานะคะยังไม่มีแอร์
กว่าจะทำออกมาได้ตัวเนี้ยโอ้โห
ในช่วงที่นักเรียนมาสอบเนี่ยหรือปีที่แล้วตอนนักเรียนอยู่ม
อืมน่ารัก ส่งไปที่จีนค่ะทำที่จีนฮะ
หนึ่ง โรงอาหารของเรายังไม่มีเครื่องปรับอากาศเลย ตอนนี้ได้
สแกนเลยเหรอ
ยิ่งขึ้น ก็ทำให้โรงอาหารของเราเนี่ย
ฮะเก้าบาทมีค่ะ
ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะคะ ย้ำอีกทีนะคะเรามีบริการสามจุดที่โซนนะคะ
ไป กลับบ้าน
จุดแรกคือจำหน่ายอุปกรณ์การเรียน จุดที่สองคือกระเป๋า จุดที่สามคือชุดพละ รบกวนผู้ปกครองนะคะ ไป
เลย <laughs> เออ
ที่จุด
เขาติดติดโบค่ะมาติดโบก็เลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณครูด้วย ไปใส่ไปเลยใส่ไปเลยใส่ออกนอกนี้ก่อน
และมีเยอะขนาดนี้นะคะ ครูว่าต้องทักไป
กางเกงกีฬา กางเกงกีฬาไหม
ก็ต้องมีไหมคะ
ไม่เอา
เราจะได้
มีแล้วมีแล้ว
เป็นพรีเซนเตอร์
แล้วก็
ใช่ค่ะ ครูอ๋อยบอกว่า
ไหนหมวกเชือกหมวก คุณครู
ค่ะครูอ๋อยบอกว่านะคะ ทุกอย่างซิมเนี่ยทุกอย่างนี่คือมีคุณภาพทั้งหมด เลิศมาก จริง
เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะวันมอบตัววันพบผู้ปกครองของน้องลูกพีชนะจ๊ะ เราก็มาจอดรถตรงข้ามกับวัดโบสถ์นะคะเพราะว่าสนามเต็มนะคะ
ไม่ได้แวะกินกาแฟร้านนี้นะ แวะกินกาแฟ
เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศตอนที่มารายงานตัวตอนม หนึ่งนะคะ ค่อนข้างคึกคักมากเลยค่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศวันมารายงานตัววันแรกนะคะ ตอนได้อ่าตอนขึ้นม หนึ่งนะคะ ก็คือค่อนข้างที่จะคึกคักมากนะคะ เพราะว่าเด็กๆมาสอบกันเยอะมาก ก็คืออาจจะวุ่นวายนิดนึงนะคะ แต่ก็เก็บบรรยากาศอันนี้เอาไว้เป็นความทรงจำนะคะความทรงจำดีๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปแค่นี้นะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย